ความคิด ชีวิตและจิตใจ ของคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ช่องมุทิตาchannel มีเรื่องราวเกี่ยวกับความคิด ชีวิตและจิตใจ ของคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือมาฝากค่ะ เรื่องบาปบุญคุณโทษ นรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ ผู้ที่มีลักษณะของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้ที่รักสงบ รักสันติ มีชีวิตที่อิสระค่ะ เพราะเขารู้ว่ายามใดที่เขาได้อยู่อย่างสงบ ตามลำพัง ชีวิตเขาเหมือนกับได้รับการชาร์จพลังมากขึ้น เขาจึงพยายามหลีกเลี่ยงในสถานที่ที่มีผู้คนจอแจ อึกกระทึกคึกโครม หรือว่ามีความวุ่นวายนะคะ เพราะว่าความเงียบ ความสงบจะสามารถเติมพลังให้เขาเหล่านั้นได้อย่างดีทีเดียว คนโดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบอยู่ตามลำพัง เพราะจะรู้สึกว่าเหงาและโดดเดี่ยว ต่างจากผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ เวลาเขาอยู่ตามลำพัง เขาจะรู้สึกว่ามีความสุข มีอิสรภาพ เขาสามารถใช้เวลาเหล่านั้นไปในสิ่งที่เขาชอบ เช่น การอ่านหนังสือ การฟังเพลง การเล่นดนตรี การอยู่กับธรรมชาติ บางคนก็จะชอบ การทำสวน การประดิษฐ์คิดค้นเรื่องต่างๆ สิ่งเหล่านี้นั้นล้วนทำให้เขามีความสุข และมีพลังกาย พลังใจเพิ่มมากยิ่งขึ้น เวลาเขาอยู่คนเดียว เขารู้สึกว่าเป็นเวลาพักผ่อนที่มีคุณค่า บางทีเวลามีเพื่อนฝูง ชวนไปงานปาร์ตี้ งานสังสรรค์ งานสังคมต่างๆ แทนที่เขาจะดีใจเหมือนคนอื่น แต่เขารู้สึกว่าบางครั้งทำให้เขาหงุดหงิดใจ เพราะจะต้องทำให้เขาเสียเวลาอันเป็นส่วนตัวไปนั้นเอง ความคิดสร้างสรรค์ที่ดีๆหลายครั้ง มักจะเกิดเวลาเขาอยู่ตามลำพัง บางครั้งเขาชอบที่จะไปท่องเที่ยวตามลำพัง ไปในสถานที่ที่ห่างไกลในชนบท ไปชื่นชมธรรมชาติ หรือวิถีชีวิตของผู้คนในเวลานั้น ความคิดเขาจะเปิดกว้าง มีอิสรภาพทางความคิด เขาสามารถใช้เวลาเหล่านั้นคิดสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ขบคิดปัญหาในใจ สิ่งที่เขาคุ้นคิด บางครั้งนำมาสู่วิถีทางใหม่ๆ อันเกิดประโยชน์กับตนเองและส่วนรวม แหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติที่เขาชื่นชอบ อาจจะเป็นป่าเขา ภูเขา ท้องฟ้าทะเลธรรมชาติ หรือน้ำตก อันสวยงาม สิ่งเหล่านั้นล้วนทำให้จิตใจเขาเปิดกว้างออก สายลมและแสงแดด ตามธรรมชาติ ล้วนเป็นสิ่งที่กระตุ้นพลัง และเสริมพลังแห่งคุณค่า แห่งชีวิตของเขาได้เป็นอย่างดี แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเขาต้องไปอยู่ในสถานการณ์ หรือในสถานที่ที่มีคนมากมาย การแข่งขัน แข่งแย่งช่วงชิง เขารู้สึกอึดอัด และไม่ชอบบรรยากาศเหล่านั้น หรือแม้แต่เป็นสถานบันเทิง แหล่งบันเทิงต่างๆ ยามราตรีที่ผู้คนต่างๆชอบไปกัน เขาก็จะรู้สึกเบื่อสถานที่เหล่านั้น เขาไม่ชอบไปนั่งในสถานที่นั้นเป็นเวลานาน เพราะมีทั้งควันบุหรี่ คนที่มีกิเลสตัณหาต่างๆนานา เข้ามาทำให้จิตใจเขาฟุ้งซ่าน และรู้สึกอึดอัดในความคิด และในอารมณ์ที่ต้องอยู่ร่วมกับผู้คนเหล่านั้น บางทีถ้าหากเขาถูกเชิญไปสถานที่เหล่านั้น เขาจะรีบขอตัว หรือไม่ก็แอบออกมาจากสถานที่เหล่านั้นอย่างเงียบๆ การอยู่สถานที่ที่มีคนมากมาย หรือแม้แต่สถานที่ที่บันเทิง แหล่งอบายมุขต่างๆ เวลาเขาจะอยู่ เขาจะรู้สึกเสียพลังงานชีวิตไปได้มาก หลายคนอาจจะมีความสนุกตามผับตามบาร์ คาราโอเกะ แต่ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น หลังจากกลับมา เขาแทบจะหมดพลังงานเลยทีเดียว บางทีอาจจะสูญเสียพลังงานไปจนถึงวันรุ่งขึ้น เขามีโลกส่วนตัวสูงมาก เขาชอบอยู่กับความคิดของตัวเอง เวลาอยู่กับตัวเอง เขาจะใช้เวลาในการคิดวิเคราะห์ ตรึกตรองเรื่องราวต่างๆ ซึ่งเขาทำได้อย่างแตกฉาน ในบางครั้ง ยามได้อยู่ตามลำพัง เขาจะมีวิธีคิดในเรื่องของการแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องครอบครัว หรือเรื่องการประดิษฐ์คิดค้นต่างๆ ที่ทำออกมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ ในเรื่องของลางสังหรณ์นั้น ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะมีลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่น ทั้งนี้เนื่องมาจากสมาธิที่เขาสะสมมาหลายภพชาติ เวลาพบปะผู้คนหรือรู้จักคนใหม่ๆ เขาจะรู้สึกถึงอุปนิสัยใจคอ รู้ว่าพื้นฐานชีวิต ความคิด คิดดีคิดร้ายนั้นเป็นอย่างไร ทำให้เขารู้วิธีที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคนเหล่านั้น บางคนมาคบกับเขาเพื่อหวังผลประโยชน์ โกหก มาหลอกลวงเขา เขาก็รู้ตั้งแต่แรกแล้ว เพียงแต่เขาแกล้งทำรู้หรือไม่สนใจไปอย่างนั้นเอง เนื่องจากมีต้นทุนทางจิตใจที่สูงอยู่แล้ว จากการสั่งสมสมาธิภาวนามาหลายภพหลายชาติ หากในชาติภพปัจจุบันได้มีโอกาสพัฒนาในเรื่องของการปฏิบัติธรรมต่อไป ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรักษาศีล การเจริญสมาธิ การทำภาวนา หรือการสืบทอดพระพุทธศาสนานั้น ล้วนทำให้เขาสร้างเสริมกำลังจิตไปได้อย่างสูง และเป็นการเติมพลัง กำลังบารมีให้เขาอย่างดียิ่ง ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จะมีสัมผัสพิเศษ เวลาไปสถานที่ที่แปลกๆ หรือมีสิ่งต่างๆ ที่เหนือธรรมชาติ เขาจะรับรู้ถึงพลังงานเหล่านั้น บางครั้งไปในสถานที่ที่อันตราย เขาจะรีบออกห่างจากพื้นที่เหล่านั้นทันที หรือแม้แต่การเตือนผู้คนรอบข้าง ว่าให้ออกจากสถานที่เหล่านั้น แม้แต่บางครั้งก็บอกว่าไม่ควรไป ซึ่งถ้าหากผู้คนเชื่อเขาก็จะได้รับความปลอดภัยจากสิ่งที่ไม่คาดคิด สิ่งเหล่านี้ก็มาจากอำนาจของพลังจิต หรือสัมผัสทางจิตที่เขามีความละเอียดอ่อนมากกว่าคนทั่วไป จากสภาวะจิตที่เขาสั่งสมมานั้นเองค่ะ หากเขาเหล่านั้นได้พัฒนาต่อในเส้นทางธรรม จิตของเขาจะได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็ว และเข้าถึงธรรมะชั้นสูงได้เร็วกว่าคนทั่วไป หากมีโอกาสทำบุญสร้างบารมี ผลบุญนั้นจะกลับคืนมาสู่เขาอย่างมีกำลังมาก และรวดเร็ว แต่ถ้าหากไปทำบาป หรือทำอกุศลกรรม ไม่ว่าทางกาย วาจา หรือใจ ผลกรรมนั้นก็จะสะท้อนกลับมาหาสู่ตัวเขาอย่างรวดเร็ว และรุนแรงเช่นกัน ทั้งนี้เนื่องจากเขาปฏิญาณตนที่จะมาสืบทอดพระพุทธศาสนา และสร้างคุณงามความดีบนโลกมนุษย์ อันเป็นการสร้างเสริมบุญบารมีต่อยอดของเขานั้นเองค่ะ จะพบว่าผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือหลายคน เวลาทำบาป ผลจะสะท้อนกลับมาอย่างรวดเร็ว ทั้งที่คนอื่นทั่วๆไปก็ทำบาปเช่นกัน แต่ว่าจะได้ผลกรรมนั้นยาวนานกว่า ดังนั้นผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จึงไม่ควรทำบาปใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะทางกาย วาจา หรือใจ แต่ควรให้โอกาสในชาติภพนี้ สร้างกุศล บารมี ในด้านต่างๆให้สูงขึ้น ที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ ในภพภูมิมนุษย์นั้น เป็นภพภูมิที่มีดวงวิญญาณ จากหลายภพภูมิลงมาจุติ ไม่ว่าจะมาจากสวงสวรรค์ เพื่อมาสร้างบุญกุศลบารมี เพิ่มพูนยิ่งขึ้นไป มาจากมนุษย์ที่กลับมาเกิดใหม่ บางจำพวก มาจากภพภูมิของสัตว์เดรัจฉาน ที่ใช้กรรมหมดแล้ว บางส่วนมาจากนรกภูมิที่กลับมาเป็นมนุษย์ ซึ่งพวกนี้จะยังมีอุปนิสัยตามส่งในเรื่องของการเป็นสัตว์นรกอยู่มาก จะเห็นว่าคนกลุ่มเหล่านี้จะมาเกิดในโลกมนุษย์ ก็จ้องที่จะมาฆ่าฟัน เบียดเบียน โกหก และแสวงประโยชน์ในด้านต่างๆ หาเข้าตัวเอง อันนี้เนื่องจากอุปนิสัยเดิมยังคงมีอยู่ในตัวของสัตว์เดรัจฉาน หรือแม้แต่สัตว์นรกต่างๆ ดังนั้นในโลกนี้จึงเป็นโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย มีแต่การเบียดเบียนแก่งแย่ง และช่วงชิง บางครั้งแทนที่จะมาสร้างกุศลบารมีกัน กลับมาสร้างบาปกรรมเข้าหาตัวเองให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้น อีกหนทางสุดท้าย แน่นอนว่าต้องกลับไปสู่อบายภูมิอีกครั้งอย่างแน่นอน ซึ่งผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ที่อาสาลงมาจุติในโลกมนุษย์นั้น ก็เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา สร้างคุณงามความดี เพื่อจรรโลงสภาวะของโลก ให้ดำรงอยู่อย่างยั่งยืนต่อไป ดังนั้นชีวิตเขาจึงต้องผ่านพบกับศัตรูหมู่มารหรืออุปสรรคจากพวกเปรตอสุรกายจากนรกที่กลับมาเกิดขึ้นที่จะปล่อยขัดขวางความดีที่เขาสร้างอยู่นั่นเองค่ะ ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้นทั้งที่รู้ว่าการกลับมาจุติในโลกมนุษย์นั้นเต็มไปด้วยอันตรายแต่เขาก็อาสาลงมาทั้งนี้เพื่อต้องการที่จะสืบทอดพระพุทธศาสนาและสร้างสรรค์กุศลบารมีของตนเองให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้นไป ดังนั้นท่านจะพบว่าอุปนิสัยพื้นฐานของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้นมักจะเป็นผู้ที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยวกล้าตัดสินใจ แม้ที่จะอยู่ในสภาวะที่อันตรายก็ตามซึ่งอุปนิสัยนี้เป็นอุปนิสัยที่ข้ามภพข้ามชาติมานั่นเองท่านจะพบว่าผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้นหลายครั้งไปอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายหรือไปพบพวกคนพาลต่างๆแต่เขานั้นก็ไม่ได้เกรงกลัวแต่เขากล้าที่จะต่อสู้กับบุคคลเหล่านั้นเพื่อคุณความดีและความถูกต้องในสังคมค่ะนอกจากนั้นเขายังตระหนักดีว่า ภพมนุษย์เป็นภพภูมิที่ดีที่สุดในการสร้างกุศลและบารมีเพราะมนุษย์นั้นประกอบด้วยขันธ์ทั้งห้าซึ่งหาไม่ได้ในมิติอื่นหรือภพอื่นดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะลงมาเพื่อสร้างเสริมกุศลบารมีให้ยิ่งขึ้นไปถึงแม้ว่าเขาจะมีนิสัยที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยวจากอุปนิสัยตามที่กล่าวมาแต่โดยพื้นฐานแล้วเขาไม่ได้เป็นคนที่ก้าวร้าวหรือว่าโมโหรุนแรงอะไรนะคะเขากลับเป็นคนที่ใจเย็นสุขุมรอบคอบและมีความเมตตากรุณาสูงพบเห็นได้จากเวลาพบมนุษย์หรือสัตว์ที่เคราะห์ร้ายหรือได้รับความเดือดร้อนเขาจะอาสาที่จะไปช่วยเสมอแม้ว่าจะไม่ได้รับผลใดๆกลับมาเลยก็ตามเพราะคุณสมบัติทางจิตใจเหล่านี้เป็นพื้นฐานทางจิตใจของเขามาหลายภพหลายชาติค่ะ หลายครั้งจะเห็นผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้นอยู่ตามลำพังหรืออยู่ห่างจากคนที่มีนิสัยเอะอะโวยวายขี้โมโห เอาเปรียบคนอื่น เพราะเขารู้สึกอึดอัดที่จะอยู่ใกล้กับพวกคนเหล่านั้น บางทีก็ถูกเข้าใจผิด เหมือนกันว่าไม่เอาเพื่อนเอาฝูง ไม่เอาญาติพี่น้อง เป็นคนที่แปลกประหลาด หรือบางทีก็ถูกมองว่าเข้ากับใครไม่ได้ เขาเป็นผู้ที่ให้ความสนใจและใส่ใจในเรื่องสภาพแวดล้อมค่อนข้างมาก ทั้งเรื่องของสถานที่และบุคคล เนื่องจากจิตใจของเขานั้นมีความละเอียด ถ้าหากเขาไปอยู่ท่ามกลางผู้คนที่คิดไม่ดี คิดหลาย จิตใจเขาจะเปิดรับความคิดเหล่านี้เข้ามาสู่กระแสความคิดของเขา ทำให้เขารู้สึกอึดอัด และอยากออกห่างจากสภาพแวดล้อมเหล่านี้นั้น และคนเหล่านั้นจากการเป็นผู้ที่มีจิตที่มีความละเอียด ความรักสงบนั้นส่งผลดีในความเติบโตทางปัญญา จะเห็นว่าผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มีจิตที่สร้างสรรค์ มีความคิดสร้างสรรค์ที่สูงมาก ไม่ว่าเขาจะอยู่ในวงการอาชีพใด เขาจะเป็นนักพัฒนา นักคิด นักค้นคว้าสร้างสรรค์ นวัตกรรมใหม่ๆ แนวทางใหม่ๆ ในการแก้ไขปัญหาให้กับสิ่งแวดล้อม และสถานที่เหล่านั้น หลายครั้งในที่ทำงาน เขาก็จะมีไอเดียใหม่ๆ ในการปรับปรุงวิธีการทำงาน วิธีการคิด วิธีการบริหาร ทำให้หลายคนอาจไม่ชอบ เพราะว่าเขาชอบปรับเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ตลอดเวลา และมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ มาอย่างไม่หยุดหย่อน ซึ่งหลายคนในองค์กรกลับไม่ชอบ เพราะคนเหล่านั้นไม่ชอบที่จะเปลี่ยนแปลงอะไร บางท่านเก่งในเรื่องของงานศิลปะ งานดนตรี การแต่งเพลง งานวาดรูป หรือการสร้างสรรค์นวัตกรรมการประดิษฐ์คิดค้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ การไฟฟ้า หรือแม้แต่การวางแบบบ้าน งานสถาปนิก หรือวิศวกร ก็เป็นสิ่งที่เขาสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เช่น ถ้าหากเป็นสถาปนิก เขาก็จะออกแบบนวัตกรรมสร้างสรรค์ในทางสถาปัตย์ที่ไม่เคยมีมาก่อน หลายท่านก็เป็นผู้ที่ถนัดในงานช่าง เขาก็จะเอาความรู้ของเขานั้นมาต่อยอดพัฒนาประดิษฐ์เครื่องไม้ เครื่องมือใหม่ๆ อันเป็นประโยชน์ บางครั้งก็เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ อันเกิดประโยชน์กับสังคมในวงกว้าง ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้ที่มีความเข้าใจ ในสถานการณ์อย่างลึกซึ้ง ทั้งในเรื่องของความคิด จิตใจของผู้คน และสถานการณ์รอบตัวที่เกิดขึ้น หากในองค์กรใดๆ รู้ถึงเรื่องนี้ และนำเข้ามาใช้งาน ให้เป็นผู้วางแผนผู้บริหาร เขาจะวางแผนงาน เรื่องการใช้งานให้เหมาะสมกับสถานการณ์ รวมถึงการวางแผนการใช้เวลา การบริหารจัดการ เรื่องราวต่างๆ ได้อย่างยอดเยี่ยม อันนำไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จค่ะ เพราะเขาจะสามารถเสนอแนะในการวางคนในการทำงานให้เหมาะสมกับตำแหน่ง ทั้งนี้เนื่องจากเขารู้ตื้นลึกหนาบาง ถึงอุปนิสัยใจคอของแต่ละคนนั้นเป็นอย่างดี เขาจะมีความสามารถในด้านการเข้าใจจิตใจของผู้คนและสถานการณ์เป็นอย่างดี แต่เขาก็ไม่ได้ใช้ความสามารถเหล่านี้ในการหาผลประโยชน์เข้าหาตัวเองนะคะ เขากลับจะเอาฐานความรู้ ฐานความคิดนี้เพื่อไปใช้ประโยชน์เพื่อส่วนรวมนั้นมากกว่า เขาชอบที่จะให้การสนับสนุน ให้กำลังใจ ให้ส่วนที่เป็นบวกกับผู้อื่นนั้นเอง ผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มักมีเป้าหมายของตนเองอยู่ในใจเสมอ เขาจึงใช้ความสามารถและทุ่มเททรัพยากรทั้งปวง เพื่อจะเดินไปสู่เป้าหมายที่เขาตั้งไว้นั่นเอง หลายครั้งที่เขาเอาเรื่องลางสังหรณ์มาประยุกต์ใช้กับชีวิต วิธีคิดและวิธีการทำงานของเขา และความเป็นผู้ที่เข้าใจจิตใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง เขาจึงใช้ความสามารถเหล่านี้มาเป็นองค์ประกอบในการทำงานของเขาให้ประสบผลสำเร็จได้ เพราะเขารู้ว่าเขาควรจะมีปฏิสัมพันธ์กับแต่ละคนอย่างหลายครั้ง เขาได้ไอเดียใหม่มาจากการทำงานอดิเรก การไปท่องเที่ยว การทำสวน หรือการเลี้ยงสัตว์ หรือแม้แต่การเล่นดนตรี หรือแต่งเพลง บางทีก็นำมาซึ่งความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ซึ่งจิตใจที่เปิดกว้าง และนำมาซึ่งความคิดใหม่ๆเหล่านี้ เขาก็จะมาประยุกต์ใช้ในกิจการงานต่างๆ ทำให้กิจการงานต่างๆของเขานั้น ประสบผลสำเร็จและเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างดี ยิ่งแม้แต่ปัญหาที่ซับซ้อนที่ไม่เคยมีใครแก้ไขได้ เขาก็สามารถแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้อย่างง่ายดาย เพราะเขามองทุกอย่างเป็นองค์รวม และมองเห็นเรื่องความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆ ทั้งสิ่งที่มีชีวิต ไม่มีชีวิต รวมถึงผู้คนที่แวดล้อมเขา จึงสามารถคิดวิธีที่จะดำเนินไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ได้ อย่างเหมาะสม เป็นสถานการณ์นั้นๆ ในสภาพแวดล้อมที่เขาชอบ ในสถานการณ์ที่เงียบสงบ อยู่ๆก็มีไอเดียขึ้นมา อยู่ๆก็มีความคิดใหม่ๆเกิดขึ้น ซึ่งไอเดียดีๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ในสถานการณ์ที่มีความวุ่นวายสับสน เขาเป็นผู้ที่มีความเข้าใจดีกับสถานการณ์ รวมถึงผู้คนที่อยู่รอบๆตัว ใครที่เป็นมิตร ใครที่เป็นศัตรู หรือแม้แต่ใครที่จะเป็นผู้ที่สนับสนุนเขาได้ โดยนิสัยส่วนตัวแล้ว เป็นผู้ที่มีความอบอุ่น และเป็นผู้ที่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นสูงมาก เขาจะมีความกังวลใจอยู่ลึกๆ ถึงความรู้สึกของผู้อื่นที่มีต่อตนเอง ดังนั้นเขาจึงระมัดระวังในการปฏิบัติตนของตัวเอง ที่จะทำให้ผู้อื่นนั้นมีความไม่สบายใจ เขาไม่ชอบสถานการณ์ที่มีเรื่องของความขัดแย้ง เขาจึงพยายามหลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปสู่สถานการณ์ที่แวดล้อมไปด้วยความขัดแย้งของผู้คน จะเห็นว่าเขาปฏิเสธที่จะรับตำแหน่งที่สูงขึ้น ในบางครั้งไม่ใช่ว่าเขาทำไม่ได้ เพียงแต่เขาหลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปสู่สถานการณ์ของความขัดแย้ง การชิงดีชิงเด่นนั่นเองค่ะ แต่ถ้าหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ จำเป็นต้องรับตำแหน่งที่สูงขึ้น เขาก็จะใช้ความสามารถนั้นทั้งหมดที่มีอย่างสร้างสรรค์การทำงานจนประสบความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ คุณสมบัติที่ดีๆหลายอย่างของผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะเป็นความกล้าหาญ ความตั้งใจที่มุ่งมั่น การรักษาสัจจะประกอบไปด้วยความเมตตา กรุณา หลายครั้งเขาไปพบเห็นมนุษย์ หรือสัตว์ที่ได้รับความลำบาก เขาก็เข้าไปช่วยเหลือโดยไม่รีรอ หลายครั้งการตัดสินใจไปช่วยเหลือผู้คนและสังคม ทำให้ไปขัดแย้งกับกลุ่มผลประโยชน์ กลุ่มอิทธิพล โดยไม่รู้ตัว เพราะการเข้าไปจัดการไปช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ผู้ที่อ่อนแอ อาจไปทำให้กลุ่มผู้มีอิทธิพล หรือกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆ เสียประโยชน์ เขาเป็นผู้ที่เข้าถึงพรสวรรค์ในด้านต่างๆ มากกว่าคนทั่วไป จากจิตที่มีความละเอียดสูงและมีสมาธิตั้งมั่นในการทำกิจการต่างๆหากเขาได้เรียนรู้ในองค์ความรู้หรือศาสตร์ในด้านต่างๆความรู้เขาจะไม่อยู่แค่นั้นแต่เขาจะคิดค้นพัฒนาต่อยอดความรู้นั้นเข้าสู่ความรู้ใหม่นอกจากนั้นเขายังเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ในการพูดและการเขียนเป็นอย่างดีเนื่องจากในสมองของเขาบรรจุเรื่องราวและข้อมูลต่างๆไว้มากมายงานเขียนของเขานั้นจะเป็นเรื่องราวใหม่ๆบทละครใหม่ๆเรื่องราวใหม่ที่ไม่ซ้ำกับผู้อื่นการชอบอยู่ตามลำพังไม่ได้เป็นการปิดโอกาสการเรียนรู้ของเขานะคะ เขากลับพบว่าเขามีพลังและมีศักยภาพในการเรียนรู้สูงมากเขามีความชอบที่จะอ่านหนังสือค้นคว้าการคิดการเขียนเรื่องราวใหม่ๆอยู่เสมอและยังเป็นผู้ที่รักในการเดินทางท่องเที่ยวอีกด้วย ในการเดินทางท่องเที่ยวนั้นเขาไม่ได้ชอบลักษณะการไปแบบกรุ๊ปทัวร์ที่มีคนวุ่นวาย ไปกันเป็นคณะมากๆเขาชอบที่จะเดินทางท่องเที่ยวไปตามลำพังไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวในประเทศหรือในต่างประเทศหรือถ้าหากจะไปกับเพื่อนก็จะไปกับเพื่อนกลุ่มที่สนิทที่รู้ใจเท่านั้นเพราะการเดินทางไปกับเพื่อนสนิทที่รู้ใจจะเป็นการเสริมพลังงานเสริมความคิดสร้างสรรค์ของเขานั่นเองค่ะขอขอบคุณแหล่งข้อมูลเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องมุทิตา channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ